ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็ยังอยู่บ้านลุงหารใหม่เก่าเนาะ บ้านลุงหารก็อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สำหรับบ้านหลังนี้สิอยู่ล็อกที่2ไผอยากมาชมก็สามารถมาชมได้เนาะจ้าเนาะ อยู่ล็อกที่2ของบ้านลุงหาร อยู่ในราคา 380,000 บาทก็ต่อรองทางร้านได้จ้า มี2ห้องนอน แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง สำหรับบ้านหลังนี้สิบ่มีห้องน้ำให้ แต่ว่ามีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลังทั้ง2ห้อง ชมรอบๆไปนำกันก่อนขึ้นไปชมตัวบ้านเนาะ ขนาดของบ้านหลังนี้ก็6 คูณ 6 เมตร หน้ากว้าง 6 ยาว 6 ในเรื่องของการจัดส่งก็ส่งฟรีในภาคอีสานแล้วก็ภาคอื่นๆ หรือว่าใกล้เคียงก็สามารถต่อรองคุยกับทางร้านได้โดยตรงเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดต้องการก็คุยได้ คำถามที่มีเข้ามาหลายก็คือทางร้านรับผ่อนบ่ผ่อนได้บ่ก็คือจากที่สอบถามคุยกับทางร้านแล้วก็ได้คำตอบมาให้ท่านผู้ชมก็คือว่าทางร้านบ่ได้รับผ่อนเนาะบ่ว่าสิผ่อน2งวดหรือ3งวด ถ้าต้องการอีหลีก็ลองคุยกับทางร้านเบิ่งจ้าถ้าผ่อนบ่โดน ไม้ที่ทางร้านนำมาใช้ก็สิเป็นไม้เก่าไม้รวมเนาะไม้เนื้อแข็ง อย่างเช่นไม้แดง ไม้จิก หรือว่าไม้เต็งเรานี่ล่ะ ไม้ประดู่ ไม้กุง ไม้ซาดแหน่ ผสมกันไปเนาะ เป็นไม้เก่า นี่ก็คือด้านหลังเป็นประตู ไว้สำหรับต่อเติม คือทางร้านยังบ่ได้ติดประตูให้เนาะ แต่ว่าสิมีประตูให้อยู่ นี่ก็มองจากด้านนอกเข้าไป ด้านในก็สิเห็นเป็นฝ้ายิปซัมสำหรับเสาของบ้านหลังนี้ก็มีทั้งเบิด9ต้น สูงประมาณ75เซน ความสูงจากพื้น เสาก็เป็นเสาประมาณหน้า6หน้า7ผสมกันจ้า สำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็น หลังแปลกอีกแบบหนึ่งของร้านลุงหารเนาะจ้ะเนาะ ตั้งแต่ถ่ายมาก็เพิ่งเห็นบ้านหลังนี้ก็ แปลก แปลกไปอีกแบบหนึ่ง ประตูก็ทางร้านก็เฮ็ดประตูมังกรบ่ ลายมังกรบ่ หรือว่าไก่ทองก็ลองขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะว่าสิเป็นลายอิหยังกันแน่ ท่านผู้ชมท่านใดอยากเบิ่งแบบบ้านอื่นๆที่ทางช่องได้พาชมไปแล้วก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้จ้า คือกดชื่อช่องแล้วก็ ไปเลือก playlist ใน playlist ก็สิมีเขียนไว้ว่ารวมบ้านน็อคดาวน์ก็กดเข้าไปเลยจ้า แล้วก็เลือกเบิ่งตามแบบที่ต้องการเลยจ้า ไผต้องการเบิ่งแบบใดหรือว่าอยากสั่งทางร้านแบบใดก็สั่งได้ ทางร้านก็เฮ็ดให้ได้ตามออเดอร์ตามสั่ง บ้านหลังใดบ่มีห้องน้ำแต่ว่ามักแบบก็สั่งเพิ่มห้องน้ำได้ก็ตกลงราคากับทางร้านเบิ่งเนาะจ้าเนาะ งบเท่านี้เฮ็ดได้บ่ก็คุยกันได้ ขึ้นมาโตบ้านก็จะมีบันไดอยู่3ขั้นพร้อมประตูเปิดปิด ตรงหน้าระเบียงทางขึ้น ขึ้นมาก็จะเห็นระเบียงกว้าง6x2 เมตร พร้อมม้านั่งอยู่หน้าห้องทั้งสองห้อง ฝ้าไม้สวยงาม ระบบไฟก็เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อย พร้อมใช้งาน สำหรับบ้านหลังนี้ไม้ก็โดดเด่นเนาะ สีไม้แดงองตงเอ็งเต็งงามดี ระเบียงก็กว้างขวาง โล่งสบายจ้า นี่ล่ะจ้าไก่ทองหรือมังกร ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ ภายในห้องเข้ามาแล้วก็จะเห็นห้องโล่ง สำหรับห้องนอนทั้งสองห้องก็มีขนาดเท่ากัน ประมาณ3x4 เมตร พร้อมประตูด้านหลัง ไว้สำหรับต่อเติมห้องน้ำหรือว่าห้องอิหยังก็แล้วแต่ลูกค้าเนาะ แล้วแต่ความสะดวก ภายในห้องก็บุผนังไว้เรียบร้อย สามารถติดแอร์ได้เลยสำหรับ ลูกค้าท่านใดอยากติดแอร์ บุผนังด้วยไม้อัด แต่ว่าโครงสร้างเป็นโครงไม้ พื้นไม้แนบชิดสวยงาม ไม้เก่าก็บ่คือไม้ใหม่เนาะจ้าเนาะ ไม้เก่านี่คือมันอยู่โตแล้ว มันบ่มีหดโต แต่ว่าสำหรับไม้ใหม่นี่ สังเกตเห็นได้เลย ไม้ก็สิห่างหดโต อย่างพื้นบ้านนี่เอามาเฮ็ดเป็นพื้นบ้านนี่ ถ้ามันหดโต บ้านเราก็สิห่างเป็นรูโจ่งโปร่งเจงเปง นี่ก็เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่ง ก็ออกแบบคือกันทั้งสองห้องจ้า ขนาดก็ส่ำกัน นี่ก็คือห้องนอนห้องที่ 2 ออกแบบคือกันเนาะจ้าเนาะ ขนาด 3x4 เมตรคือกัน ภายในห้องก็สิเป็นฝ้ายิปซัมคือกันทั้งสองห้อง สำหรับห้องนอน บุผนังด้วยไม้อัด หน้าต่างก็มีอยู่ 1 ชุด ในส่วนของระเบียงฝ้าสิเป็นฝ้าไม้ แต่ว่าภายในห้องสิเป็นฝ้ายิปซัม ท่านผู้ชมท่านใดสนใจหรือว่าต้องการก็ติดต่อทางร้านได้โดยตรงเนาะจ้าเนาะ ทางช่องก็ได้แนบเบอร์ไว้ให้อยู่ท้ายคลิป หรือว่าอยู่ใต้คลิป กดชื่อคลิป สังเกตใต้คลิปก็สิมีรายละเอียดอยู่ช่องคำอธิบายของบ้าน จะมีรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรไว้ให้ ก็สามารถเลือกชมเลือกเบิ่งได้เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮา ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขเนาะจ้า คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ร่ำๆรวยๆจ้า ลาไปก่อน สวัสดีจ้า